สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ ค่ะวันนี้แม่ควานก็ขอขอบพระคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะ ที่มาช่วยอุดหนุนอาหารป้อนคุณยายบุญหลายนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่ส่งกำลังใจเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเรานะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะคะ บุญกุศลที่แม่ๆทุกท่านได้ทำกับคุณยายบุญหลาย วันนี้หรือไม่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 ว่าจะเป็นวันไหนๆก็ช่างนะคะ ก็ขอให้ผลบุญกุศลที่ได้ทำกับคุณยายบุญหลายก็ขอให้ย้อนกลับไปถึง แม่ๆทุกท่านร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตในครอบครัวนะคะ ค่ะคุณยายก็ยืนทานผลไม้ไปเพลินๆนะคะ ค่ะดูท่ายืนกินผลไม้ของคุณยายก็จะชิวๆนะคะ คุณยายเขาก็มีความสุขนะคะ เขาได้ทานผลไม้ทุกๆวันนะคะ เขาก็มีความสุขนะคะ เขาก็ได้อิ่ม บุญกุศลที่แม่ๆได้ทำกับคุณยายนะคะ เขาก็พอมีความสุขแม่ๆก็พอมีความสุขไปด้วยนะคะ ที่ได้เห็นช้างหลายๆเชือกได้ทานผลไม้นะคะ แม่ๆก็มีความสุขไปด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูคุณยายบุญหลาย แล้วก็ครอบครัวของแม่ควานนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดูปากของคุณยายนะคะ อ้าว ตะเข้งตะกร้าทิมให้ยังละยาย จะสังเกตตลอดนะคะ เวลาที่มีผลไม้คุณยายจะเลือกกินแต่สับปะรดก่อนนะคะ แล้วตามด้วยกล้วยหวานๆนะคะ เขาจะกินของที่เขาชอบก่อนนะคะ เวลาแม่ควานไปหาซื้อสับปะรดแม่ควานก็จะซื้อลูกที่สุกๆนะคะ เพราะว่ายายชอบนะคะ เอาลูกดิบๆมาให้เขากินเขาก็จะกินลำบากนะคะ มันจะเปรี้ยวนะคะ จะไม่ค่อยหวาน แล้วมือของยายที่จับลูกสับปะรดก็จะซีดไปหมดนะคะ แม่ควานก็ต้องเลือกหาสิ่งที่เขาชอบนะคะ เราอยู่กับเขาเราก็ต้องรู้ว่าเขาชอบอะไรรักอะไรนะคะ ค่ะก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ เพื่อที่ยอดซับของแม่ควานก็จะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ หมดแล้วคุณยายบุญหลาย ค่ะก็ขอบคุณสำหรับผลไม้ที่พ่อพ่อแม่แม่ช่วยอุดหนุนอาหารป้อนยายบุญหลายนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้บุญกุศลที่ท่านได้ทำกับคุณยายบุญหลายวันนี้ก็ขอให้ บุญกุศลย้อนกลับไปถึงครอบครัวแต่ละท่านให้แต่ละท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ก็ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ หน้าที่การงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เอาคุณยายบุญหลายมาผูกมัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆของยายบุญหลายก็วิ่งตามแม่ควานมา มาดูยายกันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่ เอาคุณยายอาบน้ำเสร็จก็เอามาผูกมัดนะคะ ยายก็อ้วนมากๆนะคะ ได้กินผลไม้ที่แม่ๆช่วยอุดหนุนนะคะ แม่ๆก็ได้อุดหนุนผลไม้ให้คุณยายบุญหลาย ยายบุญหลายก็ได้ทานบ่อยๆนะคะ ก็อ้วนมากนะคะ ยายก็ชอบเล่นทรายมากๆเลยนะคะ เล่นดิน เหยียบลงจนเป็นหลุมหมดแล้วนะคะ มองไกลๆไม่เห็นตาคุณยายบุญหลายนะคะ เห็นแต่ขอบตาดำค่ะ ยาย ค่ะ ช่วงนี้ก็หญ้าที่น้องป้างเคยตัดก็เริ่มจะยาวอีกแล้วนะคะ เริ่มจะขึ้นแล้วนะคะ สวยมากนะคะหญ้า แต่ว่ายายบุญหลายเขาไม่กินนะคะ หญ้าอยู่ตรงนี้มันอยู่ใกล้อึนะคะ ใกล้อึของเขาใกล้ฉี่ของเขาเขาก็ไม่กินนะคะ ยายเล่นยังนั่น เหยียบ เล่นดินอย่างเดียวเลย ดูทำหน้าทำตา <laughs> เอ้ย ทำหน้าทำตาเหมือนจะหลับเลยนะคะ คุณยายบุญหลาย เขี่ยเล่นดินใหญ่เลย ค่ะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ พ่อแม่ท่านใดผ่านมาก็แวะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณยายบุญหลายด้วยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนอาหารป้อนคุณยายบุญหลายวันนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้บุญกุศลที่ แม่ๆทุกท่านได้ทำให้คุณยายวันนี้ก็ขอให้บุญกุศลนั้นส่งผลไปถึงแม่ๆกลับคืนร้อยเท่าพันเท่านะคะ ก็ขอให้ครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ก็ขอให้มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ ยาย หลุมมันเป็นหลุมอีกแล้วไปเฮ็ดให้เป็นหลุมให้หยังนั่นนะ ค่ะ แม่ควานก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคะ แม่ควานก็ดีใจที่มีแม่ๆหลายๆท่านช่วยอุดหนุนอาหารให้กับคุณยายบุญหลายนะคะ แม่ควานก็ดีใจที่มีแม่ๆเมตตานะคะ ยายเล่นดินยังแท้ ค่ะ สำหรับวันนี้แล้วก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้แม่ควานก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ